มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะเขาบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดกุมารเพชรกล้าค่ะ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดกุมารเพชรกล้างวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลขสามตัวนะคะ และก็เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยนะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ เน้นๆนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะสำหรับเลขเด็ดกุมารเพชรกล้างวดนี้นะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และเลขสองตัวสุดท้ายค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ เป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ